มากวนมะม่วงกันค่ะ กวนมะม่วงกับแม่แก้วนะคะ นี่เลยค่ะ เกลือ ช้อนครึ่งค่ะ เกลือช้อนครึ่งค่ะ เกลือช้อนครึ่งนะจ๊ะ เราก็กวนไปเรื่อยๆ อันนี้หม้อสุดท้ายแล้วค่ะ หม้อที่สี่ เร่งไฟนิดนึง หม้อที่สี่ค่ะ ก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จนกว่าสีจะเปลี่ยน สีมันก็จะเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ ใกล้ๆเสร็จ ค่ะ มันเริ่มเดือดละ เริ่มพุดพุดพุดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้มันนั่นนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็น อย่าปล่อยให้มันพุดพุดนาน แล้วมันก็จะลงก้นหม้อ นี่เลยค่ะ ใกล้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว สีเริ่มเปลี่ยนจากเดิมนะคะ มันจะใสขึ้นนะคะ สีมันก็จะใสขึ้นค่ะ จินหงนะคะ จินหงกับมหาชนกค่ะ จินหงมันจะเป็นมะม่วงเนื้อแน่น เนื้อ เนื้อไม่แน่นค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแบบ มะม่วงไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะ มันเป็นมะม่วงแบบมะม่วงแห้งๆ นี่ค่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ตักออกได้เลย มันจะได้ไม่ไปช้าตอนเราตัก นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ สี่หม้อ สี่หม้อค่ะ นี่ค่ะ มันจะสวยๆใสๆแบบนี้เลยจ้า